โอ้หน้าเหี่ยว
หน้าเหี่ยว
<laughs> แก่แล้วค่ะ
ไหนไหนหน้าเหี่ยวขอดูรูปก่อน
เหี่ยวเหมือนคนแก่เลยค่ะ
แบบยังไงบ้างฮะโอ้
<laughs>
โอ้พี่นี่ใช่พี่เหรอ
ใช่ พี่ลิซ่าจ้ะอายุ62
โอ้พี่62แล้วเหรอ โอ้ย
จ้ะ
ไม่น่าเชื่อนะพี่
62แล้วค่ะ
อ๋อแล้วแบบทำอะไรที่ธีรพรคลินิกไปฮะ
ทำ facelock ค่ะ
ทำ facelock ทำไปกี่ช่วงฮะ
สองช่วง
สองช่วงช่วงบน
ช่ วงบนกับข้างล่างค่ะ
แล้วแบบทำไมถึงตัดสินใจมาทำฮะ
โอ้หน้าเหี่ยว
หน้าเหี่ยว
<laughs> แก่แล้วค่ะ
ไหนไหนหน้าเหี่ยวดิขอดูรูปก่อน
เหี่ยวเหมือนคนแก่เลยค่ะ
แบบยังไงบ้างฮะโอ้
<laughs>
โอ้พี่นี่ใช่พี่เหรอ
ใช่ เหี่ยวมากเป็นอาม่าแล้ว
อ๋อก็ในวัย60กว่าเนาะ
ค่ะ
โอ้แต่ตอนนี้พี่ตึงมากเลยอ่ะ พี่ทำมากี่วันแล้วฮะ
รู้สึกว่า10 วันค่ะ
10 วันเอง
จ้ะ
แล้วเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างไหมทำแล้ว
ก็รู้สึกว่าตึง
ตึงเฉย
ขึ้น ตึงแล้วก็ ร่องแก้มอะไรเนี่ยมันหาย
ๆหายหมดเลย
ไปหมดอะค่ะ
เป็นไงบ้างฮะพอทำไปแล้วอ่ะ
รู้สึกว่าโอเคมัน แผลเรามันกระชับหายเร็วมาก ตอนแรกก็กลัวตกใจอยู่กลัวจะเป็นแผลเป็นหรือว่าเป็นเส้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันยุบลงแล้วก็แผลมันก็ จางอะ
โอ้
จางไปมากแล้วแหละ
คือมั่นใจขึ้นไหม คือตอนแรกที่บอกว่ามันเหี่ยวมันอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะอะไร
โอ้ ไม่กล้าถ่ายรูปอ่ะ
ไม่กล้าถ่ายรูป
<laughs> ไม่กล้าโพสต์ลง IG หรือว่า Facebook อ่ะเพราะหน้าเรามัน เหมือนอาม่าเหมือนคนแก่นะคะ
เหมือนมาแล้วตอนนี้อะพี่
<laughs> ตอนนี้มั่นใจอ่ะ
แล้วคนรอบข้างที่เห็นเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้เพื่อนฝูงก็บอกว่าโอ้โหหน้าดีขึ้นสาวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
คุ้มค่าไหมในการมาที่นี่
ก็คุ้มค่ะ คุ้มจ่ายทีเดียวสวยไปอีก
แล้วพี่
30 ปี
30 ปี
<laughs>
ไม่รู้ว่ารู้จักธีรพรคลินิกรู้จักได้ยังไง้
โอ ติดตาม หลายปีแล้วจ้ะ ก็เห็น ในรีวิวก็เยอะอยู่แต่ละคนนี่รู้สึกว่าโหหน้าเด็กขึ้น
อืม
จากที่ว่าหน้าเหี่ยวหน้าอะไรก็ดีขึ้นอ่ะเพราะเราก็ต้อง รอโอกาสอะค่ะ ต้องเก็บเงินเก็บอะไรอีก
อ๋อ
<laughs> เยอะอยู่นะคะ
หลายๆอย่างเนาะแล้วก็จะได้ก็มาทีเดียวจบ
ใช่
แล้วพี่ไม่ได้ไปที่อื่นมันคือได้ไปปรึกษาที่อื่นไหม
ไม่ค่ะตรงมานี่เลยค่ะ
อ๋อตรงมานี่คือพี่อยู่ต่างประเทศเหรอครับ
ค่ะ
พี่อยู่ประเทศอะไรฮะ
อยู่สิงคโปร์ก็ดูใน Facebook ใน YouTube อยู่ เพื่อนนะอยากจะมาอยู่เขา ให้เรามาก่อน เพื่อนหลายคนอยู่อยากจะมา
ไหนไหนลองเชิญชวนเพื่อนหน่อยบอกเพื่อนว่า ฉันทำแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วมันดียังไงบอกหน่อยฮะ
เพื่อนนะถ้าอยากจะมาก็มาได้ที่นี่มันปลอดภัยอ่ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเจ็บไม่อะไรนะคะแต่อย่าตัดสินใจนาน
ไม่
รีบๆมาตอนนี้ประเทศก็เปิดแล้วมาได้เลย
<laughs> โอเคค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ